เหี้ย
เฮ้ยธนูโรบินฮู
เออ
ใครได้อะเปเปอร์
ดไปสัตว์
มาเดี๋ยววะอืม
ได้ อ่ากูแตกแน่เลย
อืม
อย่านะยิงมันไอ้ฮิโรบินฮูดมึงยิงมันด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนโกงปืนโกงปืนนี่ปืนโกง
ิ
มาดิวะมาดิวะ อุ้ย
อ้าวใครตัดแขนกูอีเวนเอากูได้กลับมาเกิดใหม่เลยโอ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรกี้บ็อกถือไม่ได้โอ
ไอ้เหี้ยข้างหลังไม่ไอ้ตัวเหี้ยนี่ใครก็ได้ลุมไอ้เหี้ยตัว
้
เฮ้ยผมตายโอ้โห
ม่วงๆดิสัตว์ ลุมไอ้เหี้ยตัวม่วงๆดิมันน่ารำคาญว่ะพีท ไอ้พีทจัดการตัวม่วงๆดิมันน่ารำคาญว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงไปดิ จิ้ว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 
ไอ้ม่วงฆ่ากูหน่อยดิ ไอ้ม่วง
เออเหี้ยม่วงมันน่ารำคาญไอ้สัตว์
ฆ่ากูดิเออเหี้ยเออนั่นแหละ
เอ้า
โอ้โห
เอ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
โอ้โหของพี่เจมส์โคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
ไปไหนหนุ่มหนุ่มหนุ่มจะไปไหนหนุ่ม
เดี๋ยวนะ
หนุ่มจะไปไหนหนุ่มไอ้เหี้ยนี่อย่าไปยิงดิ
เออเออโอ้โหโอ้โห
กู ออกเกมอีกด้วย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
กูเป่าไอ้สัตว์
กูเล็บ กูเล็บ
เอ้าเหี้ยโดนตัวเองตาย
ออกเลยออกเลยออกเลย ออกเลย
เวยปืนเหี้ยปีโคตรขี้โกงไอ้สัส ไอ้เหี้ย
แม่งโดนแม่งโดนตัวเองตายเหี้ย เอ้ากูกดบล็อกไม่ได้อ่ะทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฟุกพี่ฟุก อ๋อพี่ฟุกมีนี่อุ้ย เอ้ยอุ้ยโอ้พี่
เอ๊ะทำไม
นี่ sniper ไอ้สัตว์เอ้ยจะแย่งของกู
มิว
เอ้ยทำไมกูกดบล็อกไม่ได้อะเหรอทุกคน
ไอ้ซูเปอร์แมน
ทำเหี้ยอะไรได้เดี๋ยวปีกูเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรได้กูถาม
แบบพีกูบินได้เหมือนมึงแล้วไอ้เหี้ย
อะไรนะรถเทรลเลอร์
Rocket Launcher Rocket Launcher เป่าแม่ง
เออ
แล้วโดนกูได้ยังไงวะน่ะไอ้เหี้ยกูโดดไปแล้วนะ โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์พีท
จุดตรง
กดบล็อกอะไรวะ
มันไม่ควรมีของบินได้อยู่อะกูถามกูบอกเลยเหี้ย
เออจริงว่ามันควรมีของบินได้เหี้ย
กดบล็อกไม่ได้อ่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยมันเข้าใกล้มันก็บินหนีโคตรเหี้ยไอ้สัตว์
ไม่ได้
นี่ตัวเหี้ยเกิน
เปิดบล็อกไม่ได้ เปิดบล็อกไม่ได้
ฟัน ฟัน
โอ้ยโนเนียโนเนียโนเนีย
ฟันกูหน่อยฟันกูหน่อย
เอ้า
ฟัน
ฟัน ไอ้
ฟันฟันไอ้เชี่ยนี่แตก
ฟันกูหน่อยเปิดบล็อกไม่ได้ไอ้บิว
ตายละเอียดแน่
ขอบล็อก
เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยกัดกันเนตเหรอ่ะ ขยะ แล้วก็ไม่ระเบิดให้กูด้วยนะประเด็น
อุ้ย
ไอ้เชี่ยนี่
วัส
โคตรเชี่ยเลยสัตว์ทำตัวโคตรเชี่ยเลย
เออเอ้าโอ้ดูดิ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ทำตัวเหี้ยเกิน
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ไหวแล้วเจอระบับแม่งเลยละกัน
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย
<laughs>
กู ถามจริงใครไม่แค้นมึงบ้างไอ้สัตว์
นี่
ไม่มี
เหี้ย เล่นยังงู
ธนู โอ้ธนูกะหรี่ยี่ห้ายิงก็ยิงเข้ายิงก็ยิงเขาลดทีละหนึ่งทีละสองไอ้เหี้ย ยิงใครเขาก็ไม่ตายเว้ย
เออ ผมโดนใครตอดวะ เอาเอาเอา เอาวะ
เว้ยกูมีธนูอะคุยมาเด
ใครมันยิงกระสุนเหนียววะเหี้ย
คุยอะคุยมาเด
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยปืนแต่ละปืนที่มึงได้ไอ้เหี้ย
โกงอะไรเอ้ย
คุยมาเดไอ้เหี้ยมึง
ถอยถอยกูก็สู้ไม่ได้แล้วกูเป็นดาบเนี่ยสัตว์
คุยอะ คุยอะคุยอะ
ไปเลยอ่ะมาดิอ่ะมาดิมาดิ
เฮ้ย
มึงดูแล้วมึงจะรู้เลยกูว่าปืนไอ้โกงโคตรไอ้โอม
อุ้ยกูโดน
คุยอะคุยอะคุยเหี้ยโอมคุยอะคุยอะมาดิ
โคตรโกง
มาดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่โคตรโกงเลยมึง
เฮ้ยอะไรอะพ่อหนุ่ม ซิกแซก รู้จักว่าแซก ขอควร
ไอ้เหี้ยเปอร์คุยไอ้เหี้ยเปอร์
ขอควรหน่อยขอควรหน่อย
เออลากือ
ตายไอ้เหี้ยเปอร์
ขอควรหน่อยขอควรหน่อย
ไม่ให้
ขอควรหน่อย
อย่า
ควรควร
เฮ้ย
คุย
ควรควรควรขอควรหน่อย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 
<laughs>
ขอ
สักหน่อยปะล่ะกูมาแล้วไอ้เหี้ย
เออ
หน่อยอุ้ย
กูมาแล้ว
โอ้ย
กูมาแล้วไอ้สัตว์
เอาโดนเต็มเต็มเลยไอ้เหี้ย
กูมาแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดนของไอ้บิวเต็มเต็มอ่ะ
ลงปืนใหญ่วางระจันกู
ไปแกสตีกูอีเวน
ลงปืนใหญ่วางระจันกูไอ้สัตว์
แค่
มาดิพร้อมบวกฟึบตบไปหนึ่งที
เหี้ยเปอร์หลบไป
โอ้โห อุ้ย
ดีหลบพ่อมึง
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟไอ้สัตว์เปรต
ว่าไงเวรเรียกหาพ่อมึงอะ
เฮ้ย
เออ
หยอกหยอกหยอก
เหี้ยโอ้พี่เจ็บ
อุ้ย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 โอ้โหครึ่งหลอดเว้ยครึ่งหลอดเว้ย
ไปมันดี
เรามีแค่รักนะ
แรงกว่าไอ้ตัวเด้อ
ไปแล้วกูทิ้งปืนใหญ่วางระจันสัตว์
เรามีประกัน
มาทำเหี้ยมาทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไร
มาน้ำบงน้ำบัวมา
เออเออ เออเออโอ้ย
ควยกูจะหลบลูกกระสุนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนกูไอ้สัส มันจะ โอ้
ลุงแตกคู่โอ๊ย
เรียบร้อยปืนใหญ่มาจัน
ปืนมุกควย
ไอ้เหี้ยปืนแตกเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ดาบโคตรกากเลยว่า
เคยโดนกระทะตีไหมเหรอ
ไม่อาจหยิบ
อุ้ย
ปืน
อุ้ยพี่พีท
เฮ้ยมันได้ไอ้วิ่งไวมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นอะ
มารถกูโคตรเท่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่หมด
รถกูโคตรเท่ไอ้สัตว์
นี่เอาไอ้ผีคุย
โดนโดนโดนกูบอกเลยว่าโดน
กูอีกแล้ว
อุ้ย
สับสับสับ
เฮ้ย
สับ สับ
เออ
สับสับ ไอ้เหี้ยไอ้บิวเรื่องที่อะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเก็บของมาอีเวนเอ้ยกูต้องมานั่งแช่รอ
สับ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 
โอ้โห
สับ ไปแล้ว
อะไรวะ
เดินยิงเจ็บป้า
พี่เจมส์เพิ่งเก็บของมาใหม่ๆเลยเมื่อกี้สดๆร้อนๆอ่ะ
เฮ้ย เอาแล้วอะไรวะเนี่ย
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยนั่นได้กิด
เอ้าเล่นยังไงวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้กิดบล็อก
มาดิมาดิ
เว้ย
มาดิ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
เว้ยเหี้ยกิดบล็อก
มันดูยังไงว่าได้ตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดีแม่ง
เอ
เออ
ที่แม่งดักกู
นี่